สุกี้น้ำคลุกคลิก นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้คนอ้วนมาชวนมากินสุกี้แห้งเอ้ยสุกี้น้ำคลุกคลิก พูดผิดพูดผิด หิวหิว มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บเด้อฝีมือเจ้าของอะเด้อ มากินด้วยกันจ้า อร่อย มาจ้าเพื่อนๆมากินกับคนอ้วนนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมเป็นบางที่เนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ มาจ้ามากินสุกี้น้ำคลุกคลิกกับคนอ้วนนะคะ อืม มากินด้วยกันจ้าเพื่อนๆ อร่อยฝีมือตัวเอง น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ทำทำเอง มาเด้อจ้าเด้อ สุกี้ในวันฝนตกพรำๆนะคะ ลืมลืม นี่คือที่คนอ้วนปั่นไว้เนาะ มาเติมเพิ่มความแซ่บขึ้นมาอีกหน่อย นะจ๊ะ มาเด้อมากินน้ำกันจ้ะ สุกี้แซ่บๆยามฝนพรำ นะจ๊ะนะจ๊ะ ทำง่ายค่ะ ไม่มีอะไรมากขอให้มีผักกับหมูเนาะ หมักหมูน้ำมันถึงข้นเนาะ หมักหมูไว้ แซ่บยิ่งขึ้น เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์เพื่อนใหม่ก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ